ก็เลยเศร้าก็เลยบ่เป็นปะนะ อันนี้ความเสียส่วนบุคคลเด้อพี่น้องผู้เพิ่นบ่เสียก็บ่ได้ว่าเพิ่น
จังซี่ล่ะยากปานใดแล้วก็มา
อ๋อเพิ่นสิเว้า นั่นยังว่าจะคือพ่อ
เนี่ย
มื้อนั้นพ่อด้าน เคยหยุดว่าโอ้ เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้เนาะพะนะ พอหยุดกระท่อง คาถาพอหยุดเมติ้งกระท่องคาถาเมติ้ง
คาถาหยัง
อุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิงเพียงอุ้งอิงอุ้งอิงเพียงอุ้งอิงอุ้งอิงเพียงพอหยุดกระท่องคาถาของพอหยุดคือกัน เจ้าเมติ้งของอุ้งอิงอุ้งอิงเพียงเฮ็ดแต่ยืนที่ลี่ฮอดวัดติ่งไว้พี่น้อง
สะกด
ซ้ำสะกดอีหลี ไว้อีหลีเจ้าเห็นบ่เฒ่า เห็นแต่ยืนที่ลี่
ดื่มโทรไปถามว่าปานนี้เราย่างได้ไปปะเนี่ย
เอาอันนี้อีหลีเด้พี่น้อง บัดเห็นแล้วรถคันอื่นออกตอนนานแล้วควัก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  บัด
เขาบ่มีความผิดทางก็สิไปยานหยังเฒ่า
ก็บ่ได้ว่าดอก
แต่ว่าร้องคาถา
ร้องคาถาเบิ่งคือพอหยุดว่าล่ะพี่น้อง
สิโบกเขาบ่
เพิ่นคือยืนที่เอ้าจะว่าหัวควัน เพราะแม่นนำคาถาเฮาไปถือกะติเฒ่ามา เพิ่นคือยืนที่ลี่อยู่บัด
ลืมถอดให้เพิ่นมาที่เป็นได้บ่
เพิ่น โอ้ย
มันขึ้นห้านเองได้แล้ว คือมือนี่หรอ มืออื่นมือนี่หรอ
ถ้าว่าคันสิเว้า ปัญหาวิธีเป็นหยังนั่นทั้งเบิ่งองค์หญิงทั้งยิ้ม ยิ้มไปนำสิ
เอ้าอันนี้เรียกพอๆนี่ดิ มาวันนี้พอสมดีติ
นี่ พอสมดี
บ่ได้สัมภาษณ์เรา เรากลับไปฟ้าวๆมาฟ้าวๆนี่ 1,000 คะแนนนี่มานอนหลับได้เงินหมื่นนั่นตื่นได้เงินแสน มีหลักฐานพยานพร้อมปลาขาวงอมตอมแหใส่
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ต้องว่าสิให้พ่อหยุด
นั่น
เว้าบัดนี้ให้เพิ่นฟังบัดนี้
แล้วว่า มันอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ลำไส้ที่เป็นมะเร็งลำไส้
แม่นก็เลย อธิษฐานพะนะ
อุ้งอิงอุ้งอิงเกี้ยงอะพี่น้อง
ขอไว้ ขออัน ลูกสาวสาธุเด้อคันหา นั่นก็จะได้เป็นหยังมันว่าคันมันบ่เป็นหยัง
แนวอื่น จะให้เป็นโรค
โรคร้าย วันนี้ก็เลยไปตรวจได้ว่าบ่พอติ
ว่าบ่เป็น
เลยดีใจหลายก็เลยมามันใกล้ๆเด้นี่
เลยเอามาให้ลูกสาว
ที่แรกพอยุทธว่าสิบ่รับ
1,000 คะแนน
พอยุทธว่าสิบ่รับบ้าน เอามาให้ลูกสาวเองโลด
อยากให้เล่าอันเล่าเอาให้มือลูกสาวแล้วก็จะได้
แม่น
ให้จับมือ
จับมือ
เนาะพี่น้อง
ขอ
เพิ่นมากพี่น้องเอามาก็อยากจับมือลูกสาวเนาะ
คันบ่นั้นพอยุทธสิบ่รับไปมาง่ายดอกพี่น้อง อันนี้เราเรียกว่า ไก่ตาบ่เห็นหุง
มัน ไกลเลาขี่มอไซค์มาประมาณ20โล เทิงเลาก็บ่ทันได้แข็งแรงเนาะ
ตาบ่เห็นหุงก็เลยเนาะ สั่นก็สิรับไปให้ลูกสาวซั่นดอก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือความเชื่อ แม่นบ่
มันเสียไผมันอันนี้แล้วแต่ผู้สิเชื่อ
เพิ่นเชื่อแล้วเพิ่นก็ได้ เชื่อแล้วเพิ่นก็ได้หลายผู้หลายคนก็เขาบ่เชื่อ
อืม
บ่ว่ากันพี่น้องเขาจะบ่สิเขียนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่น
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างความมหัศจรรย์สายล่าก็ไม่ได้พูดคุยข่าวมาหลายคลิปวันนี้สายล่าก็จะมาพูดเกี่ยวกับ วาจาสิทธิ์ของอุ๋งอิ๋งทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเรื่องจริง สายล่ากล้าฟันธง การรับฟังรับชมคลิปข่าวของสายล่าส่วนมากสายล่าจะบอกก่อนนะครับว่า สายล่าจะเน้นไปทาง มหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวาจาสิทธิ์ของน้องสายล่าก็บอกหลายๆครั้งว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ไหน เราก็จะเห็นเราก็จะได้ยินแบบนี้ทุกที่ทุกทิศทุกทางที่สาวน้อยไปทำการแสดง สายล่าก็เก็บภาพบรรยากาศของพ่อยุทธกับแม่ติ่งกำลังนั่งกินข้าวแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับความมหัศจรรย์วาจาสิทธิ์ของน้องคุณพ่อ FC นี่แหละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือความเชื่อความศรัทธาสิ่งที่เขาเชื่อเขาศรัทธาเขาก็จะเจอกับตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเรียกว่า ขอพรขอวาจาสิทธิ์ของน้องทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกับคนที่เขาขอแล้วเขาก็มี เขาได้ความ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้สมหวังที่เขาขอนี่ครับคุณพ่อ FC ท่านนี้เป็นกลุ่มเสี่ยง ที่จะเป็นมะเร็งในลำไส้ ทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองไม่อยากเป็น ก็ลองใช้วาจาสิทธิ์ของน้อง จะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างคือใจ ตัวเองมีใจรักลูกสาวมีความศรัทธาในตัวลูกสาวในจุดนี้สิ่งที่พ่อพ่อแม่ FC ทั่วบ้านทั่วเมืองที่เขาเชื่อคุณพ่อท่านนี้ก็เอาวาจาสิทธิ์ของน้องมาใช้ พอไปตรวจเป็นไงครับไม่เป็น คุณหมอบอกว่าไม่เป็นมะเร็งในลำไส้แต่ตอนแรกเขาเรียกว่า มีความเสี่ยงอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณพ่อ FC ก็ต้องหาที่พึ่งทางใจ นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังใจดี ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ฝ่าฟันเกี่ยวกับโรคร้ายได้ แล้วคุณพ่อท่านนี้ก็เขาเรียกว่าถือว่า โชคดี คำโชคดีของคุณพ่อท่านนี้ก็คือไม่เป็นโรคร้ายทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยอายุของคุณพ่อก็มาก ก็มาฝากมาลัยให้น้อง 1,000 คะแนนทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะดูลูกสาวแต่ด้วยเขาเรียกว่า ด้วย เขามีอายุ เป็นคุณพ่อที่มีอายุแล้วแล้วก็ตาสายตาไม่ค่อยดีขับรถขี่มอเตอร์ไซค์มาระยะทาง20 กิโลมันก็จะเป็นอะไรที่อันตรายแล้วร่างกายก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง ขนาด ร่างกายยังไม่แข็งแรงก็ยังมีใจที่จะมาฝาก มาลัยไว้ให้กับลูกสาวนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความรักเกิดจากความศรัทธาเขาถึงได้ในสิ่งนั้นก็เหมือนกับพ่อยุทธพ่อยุทธก็บอกแล้วว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคล ไม่ต้องดูอื่นดูไกลขนาดแม่ติ่งพ่อยุทธ ยังอึ้งในวาจาสิทธิ์ของน้องก็เหมือนที่กับพ่อยุทธแม่ติ่งพูดเจอด่านตำรวจลองใช้วาจาสิทธิ์ของน้อง จะด้วยความบังเอิญก็เหมือนกันจะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องคิดว่าปกติรถคันอื่น ตำรวจโบก แต่ว่ารถของพ่อยุทธพอท่องคาถาของอิงไปแล้วตำรวจไม่โบกแล้วก็ยืนเฉยนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ เป็นสิ่งมหัศจรรย์เราต้องค้นหากันต่อไป วาจาสิทธิ์ของน้องเป็นอะไรที่ยังใช้ได้อยู่ตลอดกาลสำหรับที่คนที่เขามีความเชื่อ การรับฟังรับชมคลิปของสายล่าก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยเพราะทุกสิ่งคือสิทธิส่วนตัว มันคือสิทธิในความเชื่อของเราคนไหนไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขางมงาย สิ่งที่เขาเชื่อ เขาได้มามันก็เป็นอะไรที่เขาศรัทธาและเขาภูมิใจถามสายล่าสายล่าเชื่อไหมสายล่าบอกเลยว่าเชื่อ 1,000,000%เมื่อเช้าทำคลิปไปใส่เสื้อตัวสีชมพูของอุ๋งอิงของลูกสาวไปประชุมกปน.กรรมการการเลือกตั้ง พอประชุมเสร็จ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายหน่อยๆก็กลับมาอาบน้ำเพราะว่าอากาศร้อนมากวันนี้แล้วก็สวมเสื้อตัวนี้ ไป ช่วยเครือญาติ เดิน ลงพื้นที่ สายล่าเลยเปลี่ยนเสื้อตัวนี้ขนาดไปถึงสถานที่ต่างๆไปช่วย พี่น้อง เดินลงพื้นที่ เชื่อไหมครับว่ามีคนทักสายล่าถึงขนาดต้องเอาเสื้ออุ๋งอิ๋งมาใส่ขอคะแนนจากพี่น้องด้วยเหรอ นี่แหละครับ เป็นอะไรที่ทุกคนก็รู้ว่าความมหัศจรรย์ของน้อง ทุกทิศทุกที่ทุกทางทุกคนเขาได้รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงได้ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ก็เลยใส่เสื้อของลูกสาววันนี้2ตัวไปประชุมเสร็จแล้วก็ลงพื้นที่ก็เปลี่ยนตัวนี้ไป ขนาดนั่งประชุมสายล่าเมื่อเช้านี้ใส่เสื้อตัวสีชมพู ทุกคนก็ถามว่า เนี่ย ไม่ธรรมดาเด็กคนนี้นี่คนรุ่น ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เป็นกปน.ด้วยกันก็ยังรู้เลยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาสายล่าบอกว่าเขาไม่ธรรมดาเขามีอะไรดีทุกสิ่งทุกอย่างเขาแน่นอนอยู่แล้ว ทุกคนก็บอกโอ้โหแฟนคลับตัวจริงนะเราเนี่ย <laughs> ก็ของธรรมดาสิ่งไหนเรา ทำแล้วเรามีความภาคภูมิใจ เราก็ทำไปเราทำแล้วเรามีความสุขเราก็ทำไปใส่เสื้อของลูกสาวแค่นี้ก็มีความสุขนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างอุ๋งอิ๋งเป็นให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเธอคือธิดาแห่งความสุขวันนี้เป็นไงครับเขาเรียกว่าซุปตา ตลาดแตกของแท้วันนี้ห้างแตกไม่ใช่ตลาดห้างแตกของแท้วันนี้น้องก็ไปทำภารกิจทางแม่หน่อย ไปหาหมอแล้วก็ไปเสียภาษีแล้วก็มีเวลาไปเดินช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านนิดๆหน่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างคือเก่าไปที่ไหนก็มีแต่คนรู้จักไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนหอมนี่แหละครับเขาเรียกว่าซุปตารากหญ้าของแท้ ไปที่ไหนก็มีแต่สิ่งที่สวยๆงามๆไปที่ไหนก็มอบความสุขให้กับแฟนคลับ FC ได้ทุกทิศทุกที่ทุกทางไปเดินห้างโอ้โหคนขอถ่ายรูปกันสุดยอดเป็นอะไรที่เราเห็นแล้วก็มีความสุขเช่นเคยทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ได้พักพรุ่งนี้เป็นอะไรที่อีกวันหนึ่งที่เขาเรียกว่า เป็นประวัติศาสตร์ของหมอลำที่ทำการแสดงช่วงบ่าย 2เลิก3 ทุ่มพรุ่งนี้อยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามทุกสิ่งทุกอย่างเราไปดูกันพรุ่งนี้หมอลำเล่นช่วงบ่ายเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็นอะไรที่เราเห็นไม่มีเพิ่งจะมีครั้งแรกวันนี้อุ๋งอิ๋งก็บอก นี่แหละจะได้เล่นครั้งแรกช่วงบ่ายทุกสิ่งทุกอย่างความสุขล้วนๆเป็นงานของท่านสุทินคลังแสงเป็นงานที่เขาฟื้นฟูลำน้ำ แม่น้ำสายลากลืมชื่อแม่น้ำอะไรแต่ว่าเป็นท่านสุทินก็จะ บูรณะเส้น แม่น้ำเส้นนี้ความยาว10 กิโลมีทั้งบุญบั้งไฟ บุญแข่งเรือแล้วก็แข่งมอเตอร์คอร์สแล้วช่วงบ่ายๆก็เอาใจแฟนคลับ FC ของสาวน้อยไปชมหมอลำกันช่วงบ่าย 2เลิกตี 3พรุ่งนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวอำเภอเชียงยืนชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยความสุขความม่วนความซื่น เล่นตอนบ่ายถ้ามีฝนมาก็ดีโปรยปลายมาหมอลำจะได้ไม่หนาวโอ้ยไม่ร้อนจะได้แบบสบายๆทุกสิ่งทุกอย่างความสุขแน่นอนพรุ่งนี้ครับ เช่นเคยครับ วันที่ 13 กรกฎาคมนี้ เราไม่ลืมแน่นอนว่าเราจะต้องไปเป่าเค้กเป่าเทียนให้ลูกสาวอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น แล้ววันนั้นก็จะเป็นวันเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อเขาเรียกว่ารอบกาล่าดินเนอร์ ใครไปไม่ได้อยากส่งกำลังใจไปให้น้อง อยากมอบมาลัยออนไลน์ให้น้องก็นี่แหละครับ ตามบัญชีนี้เลย นางสาวรัตนาพรหอมหวน ธนาคารกสิกรไทย แล้ววันที่ 17 กรกฎาคมนี้ เราห้ามพลาดเรามีนัดกันทั่วทุกโรงภาพยนตร์ในเมืองไทย ภาพยนตร์คายอ้อเข้าฉายวันที่ 17 กรกฎาคมนี้เป็นวันแรกนะครับ ใครไม่ได้ไป ใครไม่ได้ชมก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ว่าคายอ้อสิ่งมหัศจรรย์ที่มองไม่เห็น มันมีจริงไหม ถ้ามาถามสายล่ามีจริง แล้วก็เชื่อทุกสิ่งทุกอย่าง เราไปส่งกำลังใจให้บอสโจ และอุ๋งอิ๋งกันแบบท่วมท้นนะครับ 17 กรกฎาคมนี้ ทั่วทุกโรงภาพยนตร์ครับ คลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมาก มาให้ชมภาพบรรยากาศของพ่อยุทธและแม่ติ่งพูดเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของหญิง และวาจาสิทธิ์ก็ยังใช้ได้สุดทุกวันนี้ครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ